เฮ้ยสายแล้วสายแล้วทำยังไงดีเนี่ย เริ่มสายแล้ว โรงเรียนเริ่มกี่โมงแล้วเนี่ย นี่มัน8:30แล้ว ไปก่อนสิคะลุง หนูกลัวโดนรถชน วันนี้เราสายแน่ๆเลย8:30แล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะวันนี้ตื่นสาย เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย หน่อยแน่ นางนั่น ซื้อกระเป๋าใหม่อีกแล้วเหรอ ฉันอยากได้บ้างอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาซื้อดีกว่า เฮ้ย วันนี้แม่ซื้อกระเป๋าใหม่ให้เรา ดีใจชะมัดเลย ไปปะ เข้าเรียนดีกว่า ไป ไปดีกว่าปะ ขออนุญาตนะคะครู ทำไมเธอมาสายอย่างเงี้ย ก็หนูวันนี้พอดีหนูตื่นสายนิดหน่อยอะค่ะ หนูก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคอะค่ะ หนูจะจดตามให้ทันนะคะครู จ้า นางนั่นแกสวยกับฉันไม่ได้นะ เธอไม่มีวันจะสวยกับฉันได้เป็นอย่างแน่นอน ฉันสวยที่สุดแหละ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ขออนุญาตนะคะคุณครู ทำไมวันนี้เธอมาสายอย่างนี้ล่ะ อ๋อรถมันติดนิดหน่อยอะค่ะคุณครู เออไปนั่งที่ ค่ะครู หนูไปนั่งกันนะคะ จ้าณ ตอนเที่ยงครึ่ง <laughs> จะไปเที่ยวที่นั่นหรือเปล่าน่ะ เออสยามพารากอน ที่นั่นมันมีชิงช้าสวรรค์ อะไรกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีอะไรจะบอกพวกแก ฉันบอกว่า ไอ้คนนั้นน่ะที่มันชอบอวดของ อวดทุกวี่ทุกวัน ล่าสุด นางไปซื้อกระเป๋าใหม่ สวยสวยกระเป๋านักเรียนใหม่แก ฉันอยากได้มากกระเป๋าเราเน่ามากเลยอะ เออ อย่า พวกแกอย่าไปคุยกับนางนั่นนะนางนั่นมันขี้อวด ขี้อวดมาก มากๆเลย นี่ทุกคน อะไรหรอ อะไร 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 ฉันจะบอกว่า อย่าไปคุยกับลูกฝ้ายนะ ลูกฝ้ายนะนิสัยไม่ดี ชอบอวดของและทำตัวมันเด่น เด่นนักเด่นหนา ฉันไม่ชอบเลย ฮึฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม นางนี่ ไม่เป็นไร เราต้องเก็บอารมณ์ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปโจมตีทีหลัง เอ้ย มันมาแล้ว ไหนน้ำที่ฉันฝากซื้ออยู่ไหน อ่ะ เงิน ฉันไม่ได้ฝากซื้อให้แก เลือกเองจ้า ขอนั่งด้วยนะ จ้า ใกล้สอบแล้วนี่ ปะปะ เดี๋ยวอีก10 นาทีจะสอบแล้วว่า พวกเธอเตรียมมาพร้อมกันพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อม แต่ฉันยังไม่พร้อมเลย อ้าว ได้ข่าวว่า เธอนี่ เย็นเย็นเธอเก่งภาษาไทยไม่ใช่เหรอ ช่วยฉันติวหน่อยได้ไหม ได้สิ แล้วเธอช่วยฉันติวคณิตหน่อยได้ไหม ฉันไม่รู้เรื่องเลยเลย โอเค โอเค ได้ฉันบอกว่ากอไก่ขอไข่แล้วก็คอคนนะ อ๋อ โอเค โอเคและอีกอย่าง เข้าใจละ คือกอไก่ขอไข่แล้วก็คอคน งองูฮอนกฮูกอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ ฉันทำข้อสอบไม่ค่อยได้เท่าไหร่เธอไม่ต้องมาติวฉันหรอก โอเค โอเค ฉันจะทำข้อสอบได้ไหมเนี่ย สอบตกแน่เลยอ่ะ ไม่อยากตอบสอบแล้ว ฉันเริ่มรู้แล้วเฮ้ยฉันว่านะ ฉันจะทำเป็นดีกับเย็นๆดีกว่า เย็นๆมันหักหลังฉันแน่ๆเลย เนี่ย ฉันแอบฟังมานะ นินทาฉันกันใหญ่ ดูสิ มีแต่คนไม่ชอบขี้หน้าฉัน เพราะเย็นๆไปบอกแน่เลย ว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันตลอด ฉันไม่ชอบเลยเนี่ย เรื่องนี้ ฉันต้องกาข้อสอบแบบถูกๆไป แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันให้เย็นๆติวให้ฉันทำไมเนี่ย <sighs> ฉันจะทำยังไงดีอ่ะฉันทำไม่ได้แล้ว ยากจังเลย เฮ้ยคะแนนออกสอบมาไม่ดีแน่เลย ถึงเวลาประกาศผลสอบนะนักเรียน ผู้ได้ที่หนึ่งได้แก่ เย็นเย็น ฮะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกนะคะ เลขที่สุดท้ายเลขที่29นางสาว ลูก เด็กหญิง sakuraschoolsimulator เลเลมิลูก ได้10เต็ม30ฮะฉันสอบตกแล้วเนี่ย ฉันไม่น่าให้ เย็นเย็น ติวให้เลย ฉันจะไม่ไว้ใจเย็นเย็นแล้ว เพื่อนรักหักหลัง หักเหลี่ยมโหดเนี่ย เย็นเย็นฉันมีอะไรจะคุยกับเธออะ ว่ามา ฉันจะบอกกับเธอว่าเธอติวให้ฉันและทำไมฉันได้คะแนนน้อยอ่ะ ฉันรู้หมดแล้วนะเรื่องที่เธอนินทาฉันน่ะ เธออ่ะ เป็นเพื่อน เธอใจเย็นๆก่อนเธอมันไม่ได้อย่างนั้นเลยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอพูดเลย ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยเย็นๆฉันได้ยินหมดแล้วและฉันรู้หมดแล้วด้วย ที่ผ่านมานี้เธอหักหลังฉันใช่ไหม และเธอไม่ต้องมาเล่นกับฉันเลยไม่เธอฟังฉันพูดสักคำหนึ่งเถอะฉันไม่ได้พูดสักคำเลยเนี่ย เธอฟังฉันนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไป ไม่ต้องมาคุยกับฉัน เธอมันเพื่อนที่แย่ เธอมันคือเพื่อนที่แบบ ฉันไม่รักเธอแล้ว ที่ผ่านมาที่ฉันให้ของเธอซื้อรองเท้าให้เธอซื้อเสื้อให้เธอซื้อแบบทำไมเธอต้องทำเหมือนฉันด้วยอ่ะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ถ้างั้น เราตัดเพื่อนกันดีกว่านะ โอ๊ย เธอฟังฉันก่อน เธอฟังฉันก่อนสิ เธอ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Wawa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปเลย ฉันไม่ยุ่งกับเจ้านี่แล้วฉันกลับบ้านแล้ว ฮึ ทุกคน หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เด็กหญิงคนนี้ด้วยนะคะ ในที่สุดฉันก็จบจากโรงเรียนนี้ซะแล้ว ฉันดีใจ ฉันไม่ได้เสียใจเหมือนคนอื่นนะเนี่ย ฉันดีใจ เพราะว่า ฉันได้ห่างจากเพื่อนทรยศคนนั้น หวังว่า มันจะไม่ตามมาที่โรงเรียนใหม่ฉันอีกนะ ฉันจะบินไปออสเตรเลีย เพื่อไปอยู่โรงเรียนใหม่ที่ดีกว่านี้ ฉันไม่ชอบโรงเรียนไทยที่นี่เลย